สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิปSituationship นะคะ EP ที่ 201 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสับไพ่นะ แล้วก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเรื่องราวที่เคจะอ่านต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำหรับนี้นะSexual Magic นะคะ ไม่ได้ใช้หลายวันแล้วเนาะก็หยิบเข้ามาใช้หน่อยนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสได้อ่านไพ่แบบ 18 บวกนะคะ <laughs> ไหนดูซิวันนี้เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เขากับคุณไม่ได้คุยกันนะคะ อยู่ในช่วงที่เหมือนกับ งดการคุยนะคะ ไม่ทราบว่ามีสาเหตุมาจากอะไร แต่ว่าไม่ได้คุยกันเขาเองก็ไม่ได้ทักมาหาคุณนะคะ คุณเองก็ไม่ได้ทักไปหาเขา ในขณะที่คุณไม่ได้ทักไปเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเราเนี่ย มันเหมือนกับไม่มีความหมายเลยเหรอทำไมถึงเลิกคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมา มันก็ดีมาตลอดนี่ เราเองก็ทำดีกับเขาเขาก็ทำดีกับเราช่วยเหลือกันนั่นนี่ให้คำปรึกษาคุยกันทุกวันทำไมอยู่ดีถึง เหมือนกับตัดกันได้ง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้ไงว่าคือส่วนตัวเขาอะนะคะ เขารู้ว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ในตอนนี้ค่ะ คือพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งไม่ได้ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็พยายามมากไง พยายามทั้งเหมือนรับฟังเขา เป็นคนที่ดีคอยอยู่ข้างเขา มีอะไรก็ช่วยเหลือเขา มันทำให้เขารู้ไปในตัวอยู่แล้วอะค่ะว่าคุณรักเขา แต่เขาไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณได้จริงๆในตอนนี้ มันไม่ใช่ว่า อ๋อ โอเค แล้วคุณเองอะก็เหมือนจะรู้ด้วยนะ รู้ด้วยว่าเขาอะ คือหมายถึงรู้เหตุผลนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนสักทีอะไรเงี้ย แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะมันเหมือนกับ พยายามแหละ พยายามแต่ทำไมเค้กนึกถึงเพลงนั้นวะ เพลงไอ้ยังไกลอะค่ะ ต่อให้รักแทบเป็นแทบตาย เจ็บช้ำทุรนทุราย สุดท้ายเป็นฉันที่สุดเหงา เขาคือคนที่เธอรอ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไพ่ใบนี้เป็น Queen of อันเนี้ย หมายถึงว่าเขามีความทรงจำค่ะ เกี่ยวกับคนรักเก่า อาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่า สามีเก่า คนรักเก่าเขาอะค่ะ มันยังเป็นความทรงจำที่หลอกหลอนเขาอยู่ เคไม่ได้รู้สึกว่าเขาคบกันนะ แต่บางคนก็อาจจะคบกันอะนะคะ แต่ว่า เท่าที่เห็นจากไพ่มันเป็นความทรงจำค่ะ ไม่ได้เป็นตัวบุคคลนะคะ เป็นความทรงจำ และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงชัดเจนกับคุณไม่ได้ แล้วคุณเองก็รู้ด้วยว่าเขาไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับตัวเอง อาจจะเพราะเรื่องอะไรบางอย่าง คุณนะคะปิดตายหัวใจตัวเองเลยนะ มีแค่เขาคนเดียวนะคะ ไม่เปิดใจให้ใครเลย มีใจให้เขาคนเดียว เหมือนรอแค่เขาแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย อย่างที่เค้กพูดไปอ่ะ ไม่ว่าสถานะเขาจะโสดหรือไม่โสดอ่ะ เขามีคนในใจของเขาอยู่ที่มันเป็นคล้ายๆกับ เป็น energy อะค่ะ แต่สำหรับบางคนนะเขาไม่โสดจริงๆ คือมีอีกคนหนึ่งอยู่จริงๆ แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับสร้างบาดแผลให้เขา เป็นคนที่ทำให้เขามีแผลในเรื่องของความรักอะค่ะ ซึ่งเป็นคนรักเก่าเขานะ เขาเองอะก็รอเหมือนกัน รอว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะพร้อม รอเมื่อไหร่ตัวเองจะเหมือนทำใจได้ จากความสัมพันธ์เก่า หรือตัดความสัมพันธ์เก่าให้มันจบเด็ดขาดสักทีอะไรเงี้ย คือเขาเองก็รออยู่ เพราะเขารู้ว่าคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ใจดี แล้วพยายามเพื่อเขามากอะค่ะ คือสมัยเนี้ยพูดตรงๆ คือมันหายากนะ คนที่จริงจังแล้วก็จริงใจ แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้เสียหายอะไรเลย เป็นคนที่เขาอยาก จริงๆเขาอยากเปิดใจให้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่อดีตเขามันค่อนข้างแย่ค่ะ เครู้สึกว่าคนรักเก่าเขาก็ทำไว้เยอะเหมือนกัน คราวนี้ตัวคุณน่ะ เริ่มรักเขาแบบที่ เครู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีข้อดีอยู่แหละ มีเยอะด้วยนะ ทำให้ ตั้งแต่คุณรักเขาอะค่ะ คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากสวยขึ้น อยากหล่อขึ้น อยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเขา อยากให้เขารักเรา อยากให้เขาเห็นว่า เฮ้ย การมีเราอะ มันก็ไม่ได้แย่นะ เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบเขาเอาไปอวดคนอื่นได้ เชิดหน้าชูตาได้ เดินจับมือกันข้างกัน เราไม่อายใครอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ดีขึ้นจริงๆ ในชีวิตคุณ คุณก็ดีขึ้นจริงๆ แต่ว่า ในขณะเดียวกันนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับเขาก็อยากเปิดใจให้คุณไม่ใช่ไม่อยาก แต่ตัวคุณเองก็เหมือนรักไปเจ็บไปอ่ะ พอเรารู้ไงว่าในใจเขามันไม่ได้ว่างแบบมีพื้นที่ให้เราแบบเต็มร้อยอะค่ะ มันก็เลยเหมือนทำให้คุณอะเริ่มชินแล้วก็เริ่มชา รักไปด้วยเสียใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย รักไปเจ็บไป เจ็บไปรักไป เขาอะพยายามที่จะค่อยๆเปิดใจให้คุณ พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามแบบ เอ๊ะ ว่างก็ไปลองกินข้าวกันไหม ลองไปแบบ ทำอะไรร่วมกันดูไหม เผื่อว่าเขาอะ จะค่อยๆเหมือนกับปล่อยอดีตไป แล้วก็แบบ หันมาให้ใจคุณ แค่รู้สึกว่าเขามีใจกับคุณนะคะ ไม่ใช่ไม่มีใจ แต่ในขณะที่คุณน่ะ คุณมีความสุขนะ เวลาที่คุณได้เจอเขาได้คุยกับเขาอะค่ะ แต่เวลาที่คุณกลับมาอยู่คนเดียว ไม่ได้คุยกับเขาอะ คุณก็จะเข้าลูปเดิม คือลูปของการคิดมาก คิดเยอะอีกแล้วว่า เอ๊ะ เขาเงียบไปเนี่ย หลังๆจะเจอกันเสร็จแล้วอะ เขาเงียบเนี่ย เขาจะกลับไปคุยคนนั้นอีกไหม เขาจะ วันพรุ่งนี้ชีวิตเราจะยังมีเขาอยู่หรือเปล่า วันพรุ่งนี้เขาจะยังทักมาคุยดีๆกับเราอยู่ไหม หรือว่าความสุขมันจะมีแค่วันนี้ แล้วคุณคิดแล้วมันเหมือนคุณจะร้องไห้ เหมือนคุณกลัวว่าวันพรุ่งนี้คุณจะไม่มีเขาอีก สมมติวันนี้ไปเดทไปกินข้าวกันมีความสุขมาก แล้วคุณก็กลัวว่าพรุ่งนี้ เขาจะกลับไปเป็นคนที่เย็นชา กลับไปเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับอดีต ไม่ยอมปล่อยอดีตไป ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีความกลัว เพราะคุณน่ะ รักเขา เรารักเขามาก เขารู้นะคะ เขารู้นะว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณอดทนมากเลยที่แบบ รอเขาอะ คุณต้องใช้ความอดทนสูงมากกับนิสัยของเขา กับการนั่งรอเขา กับการที่เหมือนกับคอยเป็นกำลังใจให้เขา คอยช่วยเหลือเขา พยายามทักเขาก่อน เขารู้ด้วยนะว่าคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เค้กกลัวจังเลย เค้กกลัวว่าคุณน่ะ จะทำใจ move on จากเขาทั้งที่ยังรักนี่แหละ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณสิ้นหวังในความสัมพันธ์นี้ หมายความว่ามันมองไม่ออกอะว่าเขาจะมาพัฒนากับเราได้ยังไงอะไรเงี้ย เพราะความสัมพันธ์นี้มันกินเวลามานานแล้วค่ะ นั่นไง เขาอะ เหมือนคนที่ ยึกยักอะค่ะ มีทั้งคุณแล้วก็มีทั้งอดีตไปด้วย อดีตกับคนเก่าอะ มันเลยแบบ ไพ่ Temperance อะ ความทรงจำคนเก่าก็ยังติดอยู่ ความทรงจำใหม่ๆกับคุณก็ทำให้เขามีความสุข แต่เขาอาจจะลืมนึกไปว่าคุณเองก็มีความรู้สึกอะ เครู้สึกว่าคุณจะค่อยๆรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ move on จากเขามากขึ้น คุณน่ะเป็นคนที่ดีขึ้นได้เพราะรักคนคนนี้นะ ตามไพ่นะคะ แต่ว่าวันหนึ่งอะคุณจะรู้สึกว่า เขาคู่ควรแล้วก็ควรค่ากับความรักทั้งหมดของคุณจริงๆหรอ เพราะคุณให้ทั้งใจจริงๆ คุณคล้ายๆแบบ บูชาความรักอะค่ะ แล้วเวลาคุณให้คุณให้ทั้งใจ ให้ทั้งความซื่อสัตย์ ให้เวลาอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้ไปอะ กับสิ่งที่เขาให้คุณกลับมา มันคุ้มค่ากันแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ย เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างค่ะ เกี่ยวกับคุณนะ เค้กขอแบ่งเป็น2อย่างนะ อย่างแรกนะคะ มีอะไรบางอย่างของคุณเกี่ยวกับคุณ ที่เหมือนแฟนเก่าเขามาก เหมือนมากจนเขารู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่ากลัวคุณทำให้เขาเสียใจอีก กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเหมือนแฟนเก่ามากก็คือตัวคุณน่ะ มีอะไรบางอย่างที่ ผิดไปจากสเปคเขา เช่นสมมตินะ สมมติเขาเคยคบคนตัวเล็กมาตลอด แล้วพอมาเจอคุณ คุณเป็นคนเดียวที่ตัวสูง อย่างเงี้ยค่ะ หรือเขาเคยคบคนต่างชาติมาตลอด แล้วอยู่ดีๆมาคบกับคุณ คุณเป็นคนไทยคนเดียว อย่างเงี้ย คือมันมีอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ตรงตามปกติที่เขาเคยทำมาเกี่ยวกับคุณนะคะ คราวนี้มันก็เลยทำให้เขาเหมือนกับ คิดมากไปอีกอะไรเงี้ยว่ามันจะ work จริงๆหรอ ในขณะที่ตัวคุณนะคะ คุณทบทวนแล้วทบทวนอีก แล้วเครู้สึกว่าสิ่งที่ฝังอยู่ในใจคุณนะ เคไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ คุณอาจจะไปเจอเหตุการณ์อะไรมาหรือเปล่าเกี่ยวกับเขากับคนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งคือที่ฝังอยู่ในใจคุณ คือคุณรู้สึกว่าเขารักคนเก่าของเขามาก เคไม่รู้ว่าคุณไปรู้มาจากไหนหรือไปเห็นอะไรมา แต่มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจคุณเลยว่าเขารักคนเก่าของเขามาก เขาจะเอาใจที่ไหนมารักเรา เขาจะรักเราจริงๆหรอ เขาจะชอบเราจริงๆหรอ อย่างเงี้ย คือเขารักคนเก่าของเขามาก อย่างเงี้ยค่ะ มันวนอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในหัวคุณอะ เขารู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัวนะ เขารู้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ว่าจะให้เขาปล่อยคุณไปเขาก็ทำไม่ได้ เพราะเอาจริงๆเขาก็ชอบคุณอยู่มากเหมือนกัน แล้วก็มี passion มีความหลงไหลอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีคำถามด้วยนะว่า เอ๊ะ คนจะมาชอบคนของเขาขนาดนั้นจริงๆหรอ รักเขามากขนาดนั้นจริงๆจริงๆหรอ จะรอเขาได้แบบที่ปากพูดจริงๆหรอ จะรอเขาลืมอดีตจริงๆหรอ เงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณมองเขาสูงส่งมาก คุณมองเขาเป็น Emperor อะ เป็นคนที่มีฐานะดี หน้าตาดี ถูกใจ หุ่นดี ความคิดคำพูดถูกใจคุณหมดเลย ถูกใจคนจนแบบคุณหาที่ติเกี่ยวกับเขาไม่ได้อะค่ะ That's why นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงรักเขามาก ชอบเขามาก ไม่ว่าจะยังไงอะ เขาก็ยังลังเลอยู่ดี หมายความว่าเขาจะให้สถานะกับคุณยังไม่ได้อยู่ดี เพราะมีความคิดหลาย ๆ อย่างในหัวเขาอะที่เกี่ยวกับคนรักเก่า มันมีเกี่ยวกับคนรักเก่าเขาเป็นเหตุผลหลัก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับคุณด้วยที่เป็นความต่างหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ คราวนี้ energy เขาที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันส่งผลให้ตัวคุณนะรู้สึกอึดอัดไปด้วย ว่าจะต้องอยู่แบบไม่ชัดเจนแบบนี้หรืออยู่แบบ third party อยู่แบบเราสองสามคน หมายถึงว่าตัวคุณกับเขาและความทรงจำเก่าของเขาอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ แล้วคุณรู้สึกอึดอัดไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ในวันที่คุณเสียใจมากๆ เขาก็จะกลับมาขอโทษ แล้วบอกขอโทษนะ จะไม่ทำอีก จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แบบที่เธอเข้าใจนะ อะไรเงี้ย คือเขาจะพยายามอธิบายอะนะคะ แล้วพออธิบาย แล้วก็จะเหมือนกับ เขาเรียกอะไร อธิบายเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็กลับไปทำนิสัยเหมือนเดิมอีก คุณก็เหมือนเจ็บซ้ำ เรื่องวนซ้ำ เคยร้องไห้เสียใจเรื่องนึงมาแล้ว เขาก็ทำซ้ำอีก ก็ร้องไห้เสียใจเรื่องเดิมอีก พฤติกรรมเดิมก็ยังไม่เปลี่ยนไป ทำให้คุณยังเสียน้ำตาอยู่เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะง้ออีกเหมือนเดิมค่ะ คิดหาวิธีการง้อนั่นนี่ แต่ไม่เปลี่ยนนิสัย เพราะเขารู้ไงว่าคุณมีใจให้เขา แล้วเขาก็ยังง้อคุณด้วยวิธีเดิมๆได้ วิธีเดิมๆที่เขาทำ วิธีคิดของเขา การกระทำของเขาเนี่ย มันยัง work อยู่ เพราะงั้นนะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไร คุณต้อง เขาเรียกอะไรอะ ต้องเปลี่ยนอย่างจริงจัง คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก่อน เพื่อให้เขาเปลี่ยนตาม เพราะเขายังใช้คำพูดเดิมวิธีเดิมในการง้อคุณได้ แปลว่าตัวคุณเองต้องเริ่มใจแข็งขึ้น ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้เขาเลิกนิสัยนี้ซะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอะไรเงี้ย เขาจะเปลี่ยนนะ เขาจะเปลี่ยน คือเขาจะเปลี่ยนเลยทันทีเมื่อคุณแบบยืนยันแข็งขันเลยว่า ถ้าไม่ชัดเจนเราจะไปนะ เมื่อคุณตัดสินใจเดินออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บ เขาจะยอมเปลี่ยนให้คุณทันทีนะคะ แต่คุณก็ต้องเด็ดขาด เพราะเครู้สึกว่าเท่าที่อ่านดู คุณใจอ่อนกับเขาพอสมควร เพราะอะไร เพราะใจคุณรักเขามาก แต่ถ้าคุณเด็ดขาดได้ คุณก็จะได้ความชัดเจนมา ความชัดเจนที่คุณต้องการมาตลอด น่ะคุณจะใจอ่อน เขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง แล้วพอเขามาง้อนิดหน่อย คุณก็ใจอ่อนเพราะคุณรักเขา แล้วเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองสักที ถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ คุณต้องยอม คล้ายๆกับแกล้งทำเป็นไม่รักเขา แล้วให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ หรืออย่างที่เค้กบอกต้องชัดเจนว่าคุณเป็น The Empress นะ ถ้าเขาไม่ให้เกียรติคุณคุณก็ไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ทำไม ขอเดินออกไปดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ ไพ่ก็ค่อนข้างออกมาชัดเจนอยู่นะ ก็ตรงๆอยู่ แบบไม่ complicated ไม่ซับซ้อนนะคะ คุณต้องใจแข็งหน่อยละกัน เค้กรู้มันทำยาก <laughs> ไหนขอดูคำใบ้หมายถึงว่า confirm หน่อยค่ะ คำใบ้ที่สามารถ confirm ได้ว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องของคุณกับเขานะ อะไรอย่างเงี้ย ดูลักษณะภายนอกกันนะคะ มีคนผิวขาวเหลืองนะคะ โอเค confirm ผิวขาวเหลือง มีคนเคยทำศัลยกรรม หรือว่ามีคนเคยผ่าตัดนะคะ มีคนยุโรป มีคนไทย มีคนสูงประมาณ 170 ถึง 179 มีคนผมสีอ่อนนะคะ มีคนจมูกโด่ง แป๊บหนึ่ง แล้วก็มีคนจัดฟันเคยจัดฟันนะคะ มาคู่กับผิวแทนนะคะ มีคนผิวสีแทนด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ